สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้อากาศแจ่มใสครับวันนี้มาซ่อมหลังคาครับวันนี้ครับ นะครับอากาศแจ่มใสมากครับ ท้องฟ้าเปิดโล่งดีครับตรงนี้แหละครับหลังคาที่ชอบรั่วครับหลังคาซีแพคตรงจั่วนี้แหละครับ ตอนนี้ก็ฉาบยาแนวตกแต่งจั่วหลังคาก็เศษใบไม้ขี้นกเต็มรางน้ำไปหมดแล้วครับโอ้ อย่างนี้ครับที่ทำให้ น้ำมันไหลไม่สะดวกก็รั่วได้ครับแบบนี้ครับต้องเอาออกครับ ตอนนี้ก็เอา ขยะขี้นกออกเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตรงรางน้ำนี่ครับทีนี้ก็น้ำก็น่าจะไหลสะดวกดีครับนี่ครับ สะอาดหมดจดครับ โอเคครับทำถึงขนาดนี้ก็น่าจะกันซึมหายรั่ว 100% ครับทีนี้ครับ นี่ครับนี่ก็ยาแนวกาทากันซึมหลังคา เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ที่คาดว่าจะรั่ว ก็ยาให้เรียบร้อยแล้วครับอย่างนี้ครับ นี่ก็ หายรั่วครับแบบนี้ครับ ประกันผลงานให้ลูกค้า1ปีครับถ้าภายใน1ปีมีปัญหาซ่อมให้ฟรีครับ คลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยครับขอบคุณครับ